สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ คำสอนในพุทธศาสนานะครับ ต้องบอกนะครับยุคสมัยนี้นะครับหลายคนเนี่ยนะครับไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเพราะมองว่าการเชื่อในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยและไม่ได้อำนาจไม่ได้ผลประโยชน์ไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองเนี่ยอาจจะเป็นความโง่ก็ได้นะครับสู้คนที่ ทุจริตนะสู้คนที่ผิดศีลนะโกหกหลอกลวงนะครับอย่างแก๊ง call center ได้นะทำงานแล้วก็ได้เงินเป็นแสนๆเป็นล้านล้านหลายสิบล้านหรือเป็นหลายร้อยล้านทีเดียวนะครับทำให้คนสมัยนี้นะจะเชื่อว่าความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเป็นความโง่เขลาไปซะละนะเพราะฉะนั้นใครที่ทำอาชีพการงานต่างๆเนี่ยมันต้องมีทริกกี้หน่อยนะมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลไม่ตรงไปตรงมานะครับ อย่างบางคนทำอาชีพบางอย่างเนี่ยนะก็จะสามารถที่จะเอาความรู้นะของวิชาชีพตัวเองเนี่ยในการพูดให้ได้ผลประโยชน์เกินจริงพูดง่ายคือไม่ได้พูดตามจริงแต่พูดเกินจริง อย่างบางคนทำอาชีพเป็นแพทย์เนี่ยก็พูดนะให้คนไข้เนี่ยตกอกตกใจเกินจริงก็มีนะครับเพื่อจะได้ผลประโยชน์นะเพราะอะไรครับเพราะว่าสมัยเนี้ยนะอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะก็มักจะใช้ความที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตนี่แหละเพราะคิดว่าคนที่ซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนะมันได้ทรัพย์สินน้อย นะแต่เกิดว่าสมมติว่าเราไปทำอาชีพนะครับอย่างวิศวกรก็เหมือนกันเนี่ยนะบางทีออกแบบเกินกว่าที่จำเป็นนะครับใช้ของสเปคเกินกว่าที่จำเป็นก็มีนะ เขาเรียกว่าไม่ได้บอกความจริงนะแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของเงินก็มี นะไม่ใช่เฉพาะอาชีพนะครับแพทย์วิศวกรนะครับอาชีพหลากหลายเลย นะอย่างบางทีเนี่ยนะผมไปทำฟันก็เหมือนกันนะบางทีนะครับก็อาจจะหมอก็พูดไปนะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย เราเองจะต้องใช้วิทยาญาณนะครับว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำ เราจะเชื่อหมอทั้งหมดหรือว่าเราจะมีวิทยาญาณของตัวเองนะซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าทุกวิชาชีพนะไม่ใช่ที่ผมเอ่ยมานะเฉพาะแพทย์วิศวกรทันตแพทย์นะครับ ทุกอาชีพอะครับนะบางทีก็พูดเกินความจริงไปหรือว่าเราเจอเซลล์สักคนหนึ่งเนี่ยมาขายประกันชีวิตเจอเซลล์สักคนหนึ่งนะมาขายประกันรถนะหรือเจอเซลล์สักคนหนึ่งมาขายรถยนต์เนี่ย นะมาหลายครั้งหลายหนบางทีก็จะพูดนะเฉพาะสินค้าตัวเองนะอะไรของตัวเองเนี่ยมันเกินความจริงไปหรือเปล่า เขาเรียกว่าไม่ตรงไปตรงมานะหรือนะอาจจะปกปิดนะครับความจริงบางอย่างไว้อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นสมัยนี้ผมต้องบอกว่าด้วยนะความเชื่อของคนยุคนี้ที่มุ่งเน้นหาทรัพย์สินเงินทองอำนาจผลประโยชน์นะครับต่างๆเนี่ย ซึ่งถ้าได้อำนาจผลประโยชน์มานะครับ มีตำแหน่งเนี่ยก็ตามมาด้วยเงินทอง ทำให้หลายคนเนี่ยขาดความซื่อสัตย์สุจริตไปเพราะมองว่าความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเป็นความโง่เขลา ซึ่งตรงจุดนี้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ก็ต่างคนต่างคิดนะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมจะถือเรื่องของความสบายใจของตัวเองเป็นสำคัญ คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผมก็จะพูดนะก็จะวิเคราะห์นะจะให้ความรู้ในฐานะเป็นครูอาจารย์นะครับผมก็จะพูดไปตามเนื้อผ้า ตามเหตุตามผลไปนะก็ชี้แจงแยกแยะกันไปต่างๆนานานะครับก็เรียกว่าอย่างตอนที่ผมสอนหนังสือเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเด็กคนนี้อ่อนหรือคนนี้ไม่อ่อน นะถ้าอ่อนเนี่ยเขาควรทำอะไร นะถ้าเขากลางๆก็จะบอกว่าเขาดีอยู่แล้วโดยพื้นฐานนะแต่เขาควรจะทำอะไรนะครับก็จะแจกแจงแยกแยะไป สุดท้ายก็อยู่ที่เขาเรียกว่าวิทยานของผู้ใหญ่ผู้ปกครองอ่ะอาจจะให้บุตรหลานมาเรียนวิชาอะไรบ้างเรียนกี่ชั่วโมงอันนี้ตามสบายได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะพูดวิเคราะห์ตามที่มันเป็นจริงนั่นเองนะจะไม่พูดเกินเลยนะก็จะบอกว่าคนไหนเด็กอ่อนก็อ่อนนะคนไหนบอกว่าปานกลางก็ปานกลางนะคนไหนบอกเก่งอยู่แล้วก็เก่งอยู่แล้วนะ เพราะเด็กที่ผมเคยสอนเนี่ยในฐานะที่เป็นครูอาจารย์เนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่เด็กอ่อนมากเลยนะครับเรียกว่าปูพื้นฐานกันนะเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เรื่องปานกลางก็มีคือเรียนกลางๆนะแต่ต้องขยันหน่อยก็จะบอกให้เรียนให้มากหน่อยนะครับหรือว่าพวกประเภทเก่งไปเลย นะเก่งเกินไปแต่ว่าขี้เกียจก็มีนะมันเหมือนกับนิยายนะนิทานนะไอ้กระต่ายกับเต่าอ่ะบางคนเด็กนี่เก่งมาก แต่ทำตัวเป็นกระต่ายนะก็คือขี้เกียจก็มีนะนี่คือสิ่งที่เล่าสู่ฟังนะครับเพราะในมุมมองผมแล้วความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยไม่ใช่เป็นความโง่นะ แต่เป็นความฉลาดของจิตแต่ละคนคนไหนอ่ะที่ฉลาดจริงๆอ่ะเขาจะรู้ว่าความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยมันทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ